สวัสดีครับ ในคลิปที่ผ่านมาผมได้แนะนำถึงพิธีกรรมการบูชาพระพิฆเนศให้ช่วยขจัดอุปสรรคและปัญหา วันนี้ช่องฮวงจุ้ยบายณรงค์ในช่วงฮวงจุ้ยสายมู จะแนะนำการบูชาพระพิฆเนศในปางต่างๆ ให้เหมาะสมกับอาชีพการงาน หรือสิ่งที่เราตั้งความปรารถนา ตามคัมภีร์ปุราณะได้กล่าวไว้ว่า พระพิฆเนศมีชื่อเรียกขานถึง108พระนาม และมีปางที่คนนิยมสร้างบูชาเป็นรูปเคารพถึง32ปาง แต่จะมีอยู่เพียง9ปางที่มีลักษณะโดดเด่นที่คนนิยมบูชากันคือ 1. ปางสัมปทายคเนศ เป็นพระพิฆเนศปางที่พบเห็นกันบ่อยๆ เป็นองค์พระพิฆเนศที่อยู่ในท่านั่งหรือท่ายืน มี4กร พระหัตถ์จะถือสิ่งของต่างๆ เช่น ขวาน คทา ตรีศูล วชิระ บ่วงบาศ ถาดขนม งา หรือแสดงท่าประทานพร โดยพระพิฆเนศปางนี้คนทั่วไปจะนิยมสร้างและบูชากัน เพื่อขอความสำเร็จ ช่วยเหลือให้พ้นทุกข์ แก้ไขอุปสรรคและปัญหา และประทานความสุขความสมบูรณ์ ปางที่2 ปางบันคเนศ หรือพานคเนศ เป็นเทวรูปพระพิฆเนศในภาคเด็ก ในมือถือดอกบัว ขนมโมทกะ กล้วย รวงผึ้ง ซึ่งหมายถึงการกินดีอยู่ดี อุดมสมบูรณ์ การเจริญเติบโต มีสติปัญญา พระพิฆเนศปางนี้เหมาะกับการบูชาในบ้านที่มีเด็กเล็ก หรือเด็กที่อยู่ในวัยเรียน ปางที่3 วัลยภาคเนศ เทวรูปปางนี้พระพิฆเนศจะอุ้มพระชายาทั้งสององค์เอาไว้ อยู่บนตัก คนที่บูชาพระพิฆเนศปางนี้จะได้รับผลในด้านการมีคู่ครองที่ดี ความสุขสมบูรณ์ในชีวิตครอบครัว ความมั่นคงทางทรัพย์สินเงินทอง หรือบริวารที่คอยให้ความช่วยเหลือ ปางที่4 คือปางลักษมีคเนศ เป็นปางที่มีเทพอยู่2องค์ คือพระพิฆเนศและพระลักษมีเทวีแห่งทรัพย์ นั่งอยู่ร่วมกัน หมายถึงการดำเนินงานที่ปราศจากอุปสรรค และมีทรัพย์สินเงินทองที่ไหลมาเทมา พระพิฆเนศปางนี้เหมาะกับการตั้งบูชาในร้านค้าร้านอาหาร หรือบริษัทกิจการที่ต้องการเพิ่มยอดขายและผลกำไร ปางที่ 5 มหาวีรคเนศ เป็นพระพิฆเนศปางแสดงอำนาจมีอาวุธครบมือ ในลักษณะการเตรียมออกรบ หรือปราบปรามสิ่งชั่วร้าย พระพิฆเนศปางนี้เหมาะสมกับทหารตำรวจ ผู้ที่มีหน้าที่ปกครองปราบปราม และควรสร้างบูชาเอาไว้ในหน่วยงานราชการ จะส่งผลให้ได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งโดยเร็ว ปางที่ 6 เหรัมพคเนศ เป็นพระพิฆเนศที่นั่งอยู่บนหลังสิงโต มี5เศียร ในมือถืออาวุธ เหมาะกับการเสริมพลังอำนาจของผู้มีอำนาจปกครอง มีลูกน้องหรือมีบริวารมาก ผู้ที่ต้องการความเจริญก้าวหน้าในชีวิต พระพิฆเนศปางนี้ในอดีต เป็นที่นิยมบูชาของเหล่าบรรดากษัตริย์และขุนนางในสังคมฮินดูสมัยโบราณ พระพิฆเนศปางที่ 7 คือปางตรีมุขคเนศ หรือปางปัญจมุขคเนศ เป็นเทวรูปพระพิฆเนศที่มี3เศียรหรือ5เศียร หมายถึงการแสดงฤทธิ์ขจัดปัญหา ประทานความสำเร็จอย่างสูงสุด เหมาะกับการบูชาในสถานที่ที่มีคนมาอยู่รวมกันมากๆ เช่น ห้างสรรพสินค้า โรงแรม โรงงานขนาดใหญ่ หรือคนที่ทำหน้าที่ปกครองดูแลคนจำนวนมาก พระพิฆเนศปางที่ 8 คือปางนฤตะคเนศ คือพระพิฆเนศปางไร่ลำ เป็นพระพิฆเนศที่ส่งผลส่งเสริม ให้คนที่บูชามีความสุขความเจริญในการเป็นศิลปิน นักร้อง นักแสดง คนที่มีความต้องการชื่อเสียง ปางที่ 9 ปางวิชัยคเนศ เป็นพระพิฆเนศที่ประทับอยู่บนหนูมูสิกะ ซึ่งเป็นสัตว์พาหนะและแสดงท่าประทานพร สื่อความหมายถึงความสำเร็จที่มาจากบริวาร เหมาะกับการตั้งบูชาในสำนักงาน โรงงานหรือบริษัท เราควรเลือกบูชาพระพิฆเนศในแต่ละปางให้เหมาะสมสอดคล้องกับความปรารถนาของเรา และเราควรทราบความหมายสัญลักษณ์ที่ปรากฏในองค์เทพ ก่อนว่าสิ่งต่างๆที่ปรากฏนั้นมีความหมายว่าอย่างไรบ้าง พระเศียรหรือศีรษะที่มีขนาดใหญ่ หมายถึงการมีปัญญามาก และการที่พระพิฆเนศมีเศียรเป็นช้าง ซึ่งเป็นรูปลักษณ์ของสัตว์ และมีร่างกายเป็นมนุษย์ หมายถึงการไม่แบ่งแยกระหว่างสัตว์และมนุษย์ ซึ่งเป็นความหมายที่ลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในเทวรูป พระกันหรือใบหูที่มีขนาดใหญ่ หมายถึงการรับฟังเรื่องราวทุกข์ร้อนใจของสานุศิษย์ผู้เคารพศรัทธา งวงหมายถึงความว่องไว ต่อการพิจารณาแยกแยะสิ่งดีชั่ว ความละเอียดอ่อนเอาใจใส่ผู้ที่เคารพบูชาอยู่เสมอ งาที่หักหมายถึงการให้เกียรติ การยอมเสียสละ ร่างกายที่อ้วนท้วนหมายถึงความมั่งคั่ง มีทรัพย์สินเงินทอง เหลือกินเหลือใช้ อาวุธที่อยู่ในมือ ไม่ว่าจะเป็นขวาน คทา ตรีศูล หมายถึงการต่อสู้ ขจัดปราบปรามสิ่งชั่วร้าย อุปสรรคและปัญหา บ่วงบาศหรือเชือก คือการผูกจูงผู้ที่ศรัทธา ชักนำหนทางให้ผ่านพ้นอุปสรรค ขนมโมทกะหรือผลไม้ หมายถึงความสุขความสำเร็จอันหอมหวาน เป็นรางวัลที่พระพิฆเนศประทานให้แก่สานุศิษย์ ถ้าประทานพร หมายถึงการให้กำลังใจ และการเรียนรู้ปัญหา หรืออวยพรในสิ่งที่ขอให้ประสบความสำเร็จ พาหนะที่เป็นหนู หมายถึงการเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ แม้ว่าคนทั่วไปจะเห็นว่าหนูไม่มีความดี เป็นสัตว์ที่ทำลายพืชผล และเป็นสัตว์ที่น่ารังเกียจ แต่พระพิฆเนศก็นำหนูมาเป็นสัตว์พาหนะ อันเป็นการแสดงถึงการยอมรับและเห็นคุณค่าของทุกสรรพสิ่ง ขั้นตอนในการบูชาพระพิฆเนศ ผมได้ทำคลิปแนะนำเอาไว้อย่างละเอียดแล้ว ท่านสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้จะแนะนำการจัดพิธีบูชาพระพิฆเนศอย่างคร่าวๆ คือให้จัดเตรียมธูปเทียน กำยาน ดอกไม้ นมจืด ผลไม้ ขนมหวาน เช่นขนมลาดู ขนมโมทกะ หรืออาจจะใช้ขนมต้มขาวแทนก็ได้ การบูชาพระพิฆเนศ ให้สวดคาถาขจัดอุปสรรคก่อนเสมอ คือสวดคาถาที่ว่า โอมกัมกนะปัตตเยนะมหะ จำนวน 8 จบ เสร็จแล้วจึงจุดเทียนจุดธูปหรือกำยานเพื่อบูชา โดยสวดคาถา โอมศรีคเนสายนะมหะ สวดจนจิตสงบเป็นสมาธิ จากนั้นจึงให้ยกของถวาย เมื่อยกของถวายแล้วให้สวดคาถาที่ว่า โอมวักกตุนดายหุม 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 ให้สวด3จบ แล้ววางพานนั้นลง จากนั้นก็ถ้ามีพานที่มากกว่าก็ให้ถวายของในแต่ละถาดนั้นจนหมดด้วยคาถานี้ เมื่อเราถวายของเสร็จแล้ว ให้สวดคาถาสรรเสริญพระพิฆเนศว่า โอมเอกทันตายะวิดมหี วักกตุนดายะดีมหี ตันโนตันติประโชดยา เมื่อสวดคาถาบทนี้จบแล้ว ให้สวดคาถาสำหรับบูชาพระพิฆเนศในแต่ละปางเพิ่มเติมดังนี้ ถ้าเราบูชาพระพิฆเนศปางสัมปทายคเนศ ให้ว่าคาถาว่า โอมภักติคณปติ ปัตตเยนมหา ถ้าเราบูชาปางบันคเนศ ให้สวดคาถาต่อท้ายว่า โอมบันคณปติปัตตเยนมหา ถ้าเราบูชาปางวัลยภาคเนศ ให้สวดบูชาเพิ่มเติมด้วย โอมวรัตคณปติปัตตเยนมหา สำหรับท่านที่บูชาปางลักษมีคเนศให้สวดบูชาว่า โอมคณปติชลีมหารัศมีนามหะ สำหรับคนที่บูชาพระพิฆเนศปางมหาวีระคเนศและเหรัมพคเนศ ให้สวดบูชาบทที่ว่าโอมหริทราคณปัตเยนมหะ ปางตีมุขเนศปางนฤตคเนศและปางวิชัยคเนศ ให้สวดด้วยคาถาโอมวิชัยศักติ อุจจาหะสัตตะคณปัตเยนมหะ ให้สวดบูชาคาถาจนจิตนิ่งเป็นสมาธิแล้วอธิษฐานขอพร บอกเล่าเรื่องราวทุกข์ร้อนใจหรือสิ่งที่ต้องการให้องค์พระพิฆเนศช่วยเหลือ สำหรับของที่ถวายเช่นขนมหวานนมสด เมื่อธูปหมดดอกแล้วให้ลาของถวายนั้นออกมารับประทานได้ ส่วนผลไม้อาจตั้งบูชาไว้ก่อน การรับประทานของที่ถวายองค์พระพิฆเนศเพิ่มความเป็นสิริมงคลอย่างมากกับผู้ที่บูชา การบูชาพระพิฆเนศจะให้คุณในเรื่องความสำเร็จด้านอาชีพการงาน การขจัดอุปสรรค ความมีสติปัญญา ไหวพริบเฉียบแหลม การเป็นที่รักของคนรอบข้าง รวมถึงเป็นที่พึ่งทางใจให้กับเราในยามทุกข์ยาก ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ วันที่นิยมบูชาและจัดของถวายพระพิฆเนศคือวันขึ้น4ค่ำ หรือแรม4ค่ำในแต่ละเดือน หรืออาจจะทำการบูชาในทุกๆวันโกนก็สามารถทำได้ การบูชาพระพิฆเนศให้ได้ผล ควรบูชาอยู่เป็นประจำ และบูชาให้เป็นกิจวัตร โดยของที่ถวายอาจลดส่วนลง เหลือเพียงดอกไม้ธูปเทียนน้ำเปล่า ก็สามารถทำได้ การบูชาพระพิฆเนศ จะช่วยสร้างบุญสัมพันธ์ระหว่างองค์เทพกับตัวเรา อย่าคิดถึงพระพิฆเนศเมื่อยามทุกข์ และเมื่อยามเรามีความสุข จงแสดงความกตัญญูกตเวทีโดยการบูชาท่านอย่างสม่ำเสมอ
สำหรับคลิปนี้ถ้าท่านชอบช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของฮวงจุ้ยสายมู ในเรื่องราวของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางของขลัง และพิธีกรรมต่างๆด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ